ปีเกิดบอกอะไรกับคุณ ก่อนจะไปฟังนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะว่านะในเรื่องของตัวเลขนะ ก่อนที่จะไปถึงนะ ก็มีความสัมพันธ์นะคะ กับไม่ว่าจะเป็นวันเกิดก็ดีนะ มาตอนนี้เป็นเรื่องของปีเกิดนั่นเอง ปีเกิดวันนี้นะคะ ก็เป็น คิวของนะคนที่เกิดปีชวดนั่นเอง คนที่เกิดปีชวดนะคะ ก็จะมีนะในเรื่องด้านดีๆนะ ในเรื่องของเรียกว่าด้านการบกพร่องนะ แล้วก็เรื่องของความร่ำรวยนั่นเองนะคะ มาดูทางด้านเขาเรียกว่าด้านดีๆของคนปีชวดก่อน คนปีชวดนั้นนะคะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะ มีไหวพริบดี มีระเบียบวินัยสูง และที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ และนะมีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดีนะคะ ก็สามารถทำงานนะคะให้นะ โดยที่ทั้งๆที่บางครั้งนะงานนั้นเราไม่พูดง่ายไม่มีความรู้ แต่ด้วยความสามารถก็สามารถทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จขึ้นได้ และที่สำคัญนะคะ มาดูด้านการบกพร่องบ้าง อันนี้ต้องแก้ไขนะคะ บางครั้งเราเป็นคนที่นะเอาตัวรอดเก่งนั่นเอง จนนะคะหลายๆคนนะมองเราว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัว อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ และในเรื่องของความร่ำรวย ในเรื่องของการเงินนะ คนปีชวดนะคะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำงานเก่งนะ คือพูดง่ายนะคะหาเงินเก่งนั่นเอง แต่นะคะเวลาใช้เนี่ยก็คือใช้โดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องอนาคต เพราะฉะนั้นนะบางครั้งอาจจะทำให้การเงินนั้นติดลบขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนี่คือนะคะปีชวดนะคะ นี่เลยนะคะพลังตัวเลขต่างๆเนี่ยจะนะบ่งบอกว่าคนปีชวดนั้นนะคะมีทั้งด้านดีด้านบกพร่อง แล้วก็ด้านในเรื่องของการเงินนะต้องระวังอะไรกันบ้างก็ฝากติดตามกันนะคะ และนะคะครูยังมีนะคะปีต่อๆไปนะคะฝากติดตามกันนะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ติดตามกันนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ